สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ลงครัวนะคะ ผัดผักถั่วผักยาว ใส่หมูบดของเรา เสร็จแล้วค่ะเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ผัดปูนะคะ ทุกคน ผัดผงกะหรี่ปูค่ะแซ่บๆด้วยกันเด้อลูกๆหลานๆ FC ทุกคนทุกคนผ่านมาก็มาทานด้วยกันนะคะ มีสองอย่าง วันนี้กับข้าวของเรา ผัดหมูผัดปูแซ่บๆด้วยกันเด้อทุกคนทุกคน FC ที่น่ารัก พี่น้องทุกคนทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ไปติดดูแล้วค่ะ ไปติดตาม เวลารับประทานซ่องย่าตาพาม่วนนะคะ ไปกินอยู่ซ่องนู้นจ้า ทานอยู่ซ่องนู้น <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆลูกหลาน ไปทานนะคะ ซ่องย่าตาพาม่วนเนาะ อันนี้ก็สิถ่ายคลิปแบบทำกับข้าวให้ดูก่อนเนาะ เล็กๆน้อยๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ